หนึ่งสองสามสี่ห้ากับผมพระมหาอดิศักดิ์อุปวัฒโนนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพที่พระราชวังนะครับนี่ เด้อติดกับวัดพระแก้วนะครับ แบตเหลือน้อยเหลือเกินนะครับแบตโทรศัพท์นะครับคงจะไม่สามารถถ่ายภาพได้มากเท่าไหร่นักนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพไปฝาก ครูบาอาจารย์และญาติโยมนะครับผู้ไม่มีโอกาสได้มานะครับน่าเสียดายนะครับ ที่วัดบ้านเกิดนะครับวันพรุ่งนี้วันที่สิบเอ็ดนะครับ จะมีพิธียกช่อฟ้า ตัดลูกนิมิตนะครับตัดหวายลูกนิมิตนะครับและก็ พุทธาภิเษกสมโภชนะครับ ยกช่อฟ้าในช่วงเช้านะครับ แล้วก็ตอนเย็นมาก็มีพิธีพุทธาภิเษกสมโภชนะครับ ส่วนวันที่สิบสอง จะมีพิธีนะครับถวายภัตตาหารเพลนะครับ แล้วก็ตัดหวายลูกนิมิตนะครับ ตอนกลางคืนก็มีมรสพมหรสพพบงันนะครับ อู้มุมนี้อลังการเหลือเกินนะครับ เด้อ ขออนุญาตถ่ายใกล้ๆนี่นะครับถ่ายภาพรวมๆนะครับ เด้อผู้ใดใครก็ตามนะครับมีโอกาสมีเวลามาที่กรุงเทพนะครับอย่าลืม มากราบนมัสการพระแก้วมรกตและก็มา เยี่ยมชมความงามของพระราชวังนี้นะครับนี่ เด้อถือว่าเป็นบุญพิเศษนะครับ บุญญาบารมีของคนไทยนะครับ โดยเฉพาะในหลวงนะครับทุก ราชการทุกพระองค์นะครับด้วยบุญญาบารมี ที่พระองค์บำเพ็ญมาดีนะครับ ถ้าพูดตามหลักธรรมะนะครับสร้างบุญสมบูรณ์บริบูรณ์นะครับ ในมงคลละสูตรนะครับปุเพกตะวัญญตานะครับปุเพกตะปุญญตา ผู้ใดสร้างบุญกุศลเก่ามาดีนะครับ บุญกุศลก็จะนำพาให้ได้เสวยนะครับ ความสุขได้รับความสุขนะครับ สิ่งปลูกสร้างอะไรต่างๆก็สมบูรณ์บริบูรณ์นะครับตามบุญกรรม ที่เราสร้างไว้นะครับ ส่วนผู้สร้างมาน้อยนะครับก็ไปตาม เหตุปัจจัยนะครับบุญเบื้องต้นบุญท่ามกลางบุญสูงสุดนะครับ บุญเบื้องต้นก็คือการให้ทานนะครับบุญท่ามกลาง การรักษาศีลการเจริญจิตตภาวนานะครับ บุญสูงสุดก็คือการเจริญจิตตภาวนาจนถึงนะครับ วิปัสสนาภาวนาจนได้บรรลุมรรคผลพระนิพพานโน่นนะครับ ทานศีลภาวนานะครับ แล้วแต่ผู้ที่จะสร้างมา แตกต่างกันนะครับบุญเก่า นะครับ เรามาดูอย่างนี้ก็จะได้เป็นอนุสรณ์ นะครับกระตุ้นเตือนจิตใจนะครับให้สร้างคุณงามความดีนะครับ เด้อ โบราณท่านกล่าวไว้นะครับ คุณงามความดีไม่มีขายนะครับอยากได้ต้องทำเองนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้า ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับความงดงามของพระราชวังนะครับ ไปฝากญาติโยมทั้งบ้านนะครับผู้ไม่มีโอกาสได้มา เยี่ยมชมนะครับวันนี้ช่วงเช้านะครับยังมีเวลาว่างนะครับ ก่อนที่ภาคบ่ายจะได้เดินทางไปตรวจปัญหานะครับ ปาลีสนามหลวงนะครับก็เลย อาศัยช่วงที่ว่างนี้นะครับ เดินมากราบนมัสการพระแก้วมรกตนะครับและก็ สถานที่ที่ติดต่อกันก็คือพระราชวังแห่งนี้นะครับ ถ่ายภาพไปฝากญาติโยม นะครับที่ไม่มีโอกาสได้มานะครับแต่ว่านักท่องเที่ยวเยอะเหลือเกินนะครับ ทั้ง ชาวไทยชาวต่างประเทศนะครับ เด้อ แบตก็เหลือน้อยนะครับเหลืออยู่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ คงจะเป็นวิดีโอสุดท้ายนะครับที่ถ่ายได้นะครับ เด้อ ไม่ได้เอาไม้กันสั่นมาด้วยนะครับใช้มือจับเอานะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพไปฝากไปฝากญาติโยมนะครับ ทางบ้านนะครับ ตลอดถึงแม่ขาวแม่ชี วัดบ้านเก่าบอนะครับพ่อใหญ่วิงพ่อใหญ่จันดีนะครับพ่อใหญ่ปาลมนะครับ เด้อ ที่ไม่มีโอกาสได้มานะครับ แม่ขาวแม่ชีวัดบ้านเก่าบอนะครับ แต่ว่าไม่ได้เตรียมแบตเตอรี่สำรองมานะครับ วิดีโอก็เลยอาจจะได้ประมาณเท่านี้นะครับมันจบตรงไหนก็ตรงนั้นเด้อนะครับนี่ โอ้ นะครับวันนี้อากาศไม่ร้อนนะครับ ครึ้มเป็นส่วนมากนะครับมี ก้อนเมฆมากก็เลย นะครับ บรรยากาศค่อนข้างจะดีนะครับปกติมีแต่ความร้อนนะครับมาเมื่อไหร่ นะครับลำบากนะครับเนี่ย เด้อ แต่เดินนานก็เริ่มจะเหนื่อยแล้วนะครับ นักท่องเที่ยวเยอะนะครับ มาแรกๆนี่มีแต่คนไทย เข้ามาเจริญจิตตภาวนานะครับ นู่นนะครับทาง ที่นักท่องเที่ยวเข้ามานะครับ ยังเยอะอยู่นะครับ จัดไว้ยังเป็นช่วงเช้านะครับ มีแต่ต่างประเทศนะครับเนี่ย สาธุสาธุ สาธุ ส่วนมากจะเป็นโยมประเทศจีนนะครับ คนไทยมีน้อยนะครับก็มีอยู่นะครับแต่ไม่มากนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับภาพจิตรกรรม นะครับฝาผนังนะครับที่วัดพระแก้วนะครับนี่ เผอิญว่าอากาศเย็นบริเวณนี้นะครับก็เลยเดินเข้ามาตรงนี้นะครับเพื่อจะได้ออกไป สู่ด้านนอกนะครับนี่ ส่วนเป็น จะเป็นภาพรามเกียรติ์นะครับ มีนักท่องเที่ยวต่างชาติมานะครับนี่ ต้องหลบแล้วนะครับ เป็นหน้าเป็นตาของเมืองไทยนะครับ นักท่องเที่ยวมานะครับนี่ ส่วนมากก็ฟังเสียงมีแต่ต่างประเทศนะครับ หามุมออกดีกว่านะครับ เอ้ายังเจอคนอยู่นะครับ <laughs> ไปตรงไหนก็เจอคนนะครับ เดินไปเดินมาเริ่มจะไม่อยากเจอคนแล้วนะครับ ขออนุญาตผ่านหน่อยเด้อขออนุญาตผ่านหน่อยเด้อ นะถือ ไม่รู้จะออกได้หรือเปล่านะครับประตูด้านหน้านี่นะครับ เดี๋ยวเดินไปดูก่อนนะครับเพื่อจะได้ใกล้ กับวัดโพธิ์ท่าเตียนนะครับ โอ้ยังออกไม่ได้นะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้า ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับบรรยากาศที่นักท่องเที่ยวนะครับมาเที่ยววัดพระแก้วนี่นะครับนี่ เด้อ นี่นะครับเข้าไปแล้วแต่ออกมาเพิ่งจะถ่ายภาพอีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนมากจะเป็นโยมจากต่างประเทศนะครับ ด้านนี้จะเป็นพระราชวังนะครับ นักท่องเที่ยวเยอะนะครับ นี่โยมเขาเรียกกันไปถ่ายภาพนะครับ เด้อ ตอนแรกก็ว่าจะถ่ายเยอะๆอยู่นะครับแต่เอาไปมาแบตโทรศัพท์มันใกล้จะหมดแล้วนะครับ ก็คงจะได้ประมาณนี้นะครับนี่ เก็บบรรยากาศไปฝากญาติโยมนะครับผู้ไม่มีโอกาสได้มานะครับทางบ้านบ้านเก่าบอนะครับครูบาอาจารย์ด้วยนะครับนี่ เด้อ เริ่มแดดออกแล้วนะครับแดดเริ่มจะแรงบรรยากาศเริ่มจะไม่น่าอยู่แล้วนะครับนี่ เอาขออนุญาตกลับวัดโพธิ์ท่าเตียนก่อนเด้อนะครับ พออากาศร้อนมาแล้วใจ ไม่อยากอยู่แล้วนะครับมันร้อนนะครับ แต่ว่าวันนี้ถือว่าครึ้มที่สุดใน ทุกๆวันที่ผ่านมานะครับเอาขอหยุดการถ่ายวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อนเด้อ